มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เป็นสถาบันการศึกษาวิชาการด้านพระพุทธศาสนา ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาขึ้น เพื่อเป็นสถาบันการศึกษาพระไตรปิฎกและวิชาการชั้นสูงสำหรับพระภิกษุสามเณรและประชาชนทั่วไป โดยครั้งแรกได้จัดตั้งเป็นมหาธาตุวิทยาลัยเมื่อปีพุทธศักราช 2432 ณ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์กรุงเทพมหานคร ต่อมาในปีพุทธศักราช 2439 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ใช้พระนามของพระองค์เป็นชื่อของมหาวิทยาลัยว่า มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เพื่อแสดงถึงพระราชหฤทัยในการทำนุบำรุงส่งเสริมการศึกษาวิชาด้านพระพุทธศาสนาให้เจริญมั่นคงสืบไป ในปีพุทธศักราช 2540 รัฐบาลไทยได้สนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยตาพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยขึ้น เพื่อรับรองสถานภาพของมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ให้เป็นมหาวิทยาลัยของรัฐในกำกับของรัฐบาล ที่สามารถเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับปริญญาตรีถึงระดับปริญญาเอก ปัจจุบันมีพระพรหมบัณฑิตประยูรธรรมจิตโต ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ เจ้าวาดวัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร เจ้าคณะภาค 2 กรรมการมหาเถรสมาคมเป็นอธิการบดี ส่วนมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้ย้ายสถานที่ตั้งไปอยู่ที่อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งมีพื้นที่กว้างขวาง มีอาคารสถานที่สำหรับการจัดการเรียนการสอน และการบริการจัดการอย่างเป็นสัดส่วน เหมาะสมและสง่างาม สามารถรองรับผู้เข้าร่วมการประชุมสัมมนาทางวิชาการระดับนานาชาติได้เป็นจำนวนมาก สำหรับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่ ตั้งอยู่ที่วัดสวนดอกตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ได้รับอนุญาตให้จัดตั้งเป็นวิทยาเขตแห่งที่ 3 ในภูมิภาค และเป็นวิทยาเขตแห่งแรกในจังหวัดภาคเหนือ เริ่มการเรียนการสอนครั้งแรกเมื่อเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2527 ในนามวิทยาลัยสงฆ์ล้านนา ต่อมาเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2528 สภามหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้มีมติรับรองวิทยาลัยสงฆ์ล้านนา ให้เป็นส่วนหนึ่งของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จึงได้เปลี่ยนชื่อเป็น มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในพระบรมราชูปถัมภ์วิทยาเขตเชียงใหม่ จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2540 เมื่อรัฐบาลได้ตราพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเพื่อรับรองสถานภาพของมหาวิทยาลัยอย่างเป็นทางการจึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่โดยเรียกชื่อย่อและเป็นที่รู้จักกันทั่วไปว่า มจร วิทยาเขตเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่ ได้ยึดมั่นในพระพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่า ปัญญาโลกัสมิปัจโชโตปัญญาเป็นแสงสว่างในโลกดำเนินการสอนตามปรัชญาการศึกษาคือจัดการศึกษาพระพุทธศาสนาบูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่พัฒนาจิตใจและสังคมมีปณิธานมุ่งมั่นเพื่อจัดการศึกษาพระไตรปิฎกและวิชาชั้นสูงสำหรับพระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์โดยมีพันธกิจสำคัญได้แก่การผลิตบัณฑิตการศึกษาวิจัยการบริการวิชาการแก่สังคมและทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม ปัจจุบันมจรวิทยาเขตเชียงใหม่ ได้เปิดการเรียนการสอนทั้งหลักสูตรภาคปกติและภาคพิเศษแก่พระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์ในระดับปริญญาตรีมีผู้สนใจเข้าศึกษาอย่างต่อเนื่องทั้งนิสิตชาวไทยและชาวต่างประเทศในระดับปริญญาตรีภาคปกติได้เปิดสอน4คณะ11สาขาวิชาได้แก่ คณะพุทธศาสตร์มี4สาขาวิชาประกอบไปด้วยสาขาวิชาพระพุทธศาสนามีทั้งหลักสูตรภาคปกติและหลักสูตรนานาชาติหรือ English Program สาขาวิชาปรัชญาสาขาวิชาภาษาบาลีสาขาวิชาพุทธศิลปกรรม คณะสังคมศาสตร์มี3สาขาวิชาประกอบไปด้วยสาขาวิชาสังคมวิทยาสาขาวิชาสังคมสงเคราะห์ศาสตร์และสาขาวิชารัฐศาสตร์ คณะครุศาสตร์มี2สาขาวิชาประกอบไปด้วยสาขาวิชาสังคมศึกษาและสาขาวิชาการสอนภาษาอังกฤษคณะมนุษยศาสตร์มี2สาขาวิชาคือสาขาวิชาภาษาอังกฤษมีทั้งหลักสูตรภาคปกติและหลักสูตรนานาชาติและสาขาวิชาพุทธจิตวิทยา สำหรับภาคพิเศษเปิดการสอน3สาขาวิชาได้แก่สาขาวิชารัฐศาสตร์สาขาวิชาภาษาอังกฤษและสาขาวิชาพุทธจิตวิทยา ในระดับปริญญาโทได้เปิดการสอนทั้งภาคปกติและภาคพิเศษสำหรับนิสิตบรรพชิตและคฤหัสถ์ดังนี้ ภาคปกติเปิดสอน3สาขาวิชาได้แก่สาขาวิชาพระพุทธศาสนาสาขาวิชาปรัชญาและสาขาวิชารัฐศาสตร์ ส่วนภาคพิเศษเปิดสอน2สาขาวิชาได้แก่สาขาวิชาพระพุทธศาสนาและสาขาวิชารัฐศาสตร์ ในระดับปริญญาเอกเปิดสอนเฉพาะสาขาวิชาพระพุทธศาสนาทั้งภาคปกติและภาคพิเศษทั้งนิสิตบรรพชิตและคฤหัสถ์ การเรียนการสอนมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่ ได้ส่งเสริมสนับสนุนให้ นิสิตเป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียน เพื่อพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพ โดยมีห้องสมุดเพื่อการสืบค้นพระไตรปิฎก เอกสาร หนังสือ งานวิจัย และวิทยานิพนธ์มากกว่า 60,000 รายการ ทั้งเอกสารภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ ในการจัดการเรียนการสอน นอกจากอาจารย์ในแต่ละสาขาวิชา จะใช้วิธีการสอนที่หลากหลายแล้ว ยังใช้สื่อมัลติมีเดีย และอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อเสริมการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพ และมีความทันสมัยต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก นอกจากนิสิตจะได้ศึกษาเรียนรู้ตามหลักสูตร และสืบค้นความรู้เพิ่มเติมจากห้องสมุด และสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัยแล้ว ยังมีกิจกรรมที่โดดเด่น เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ บุคลิกภาพ ศักยภาพ และพัฒนาด้านจิตใจอย่างมีคุณภาพ ประกอบไปด้วย การพัฒนาศักยภาพด้านภาษาอังกฤษ โดยการสนทนากับชาวต่างประเทศ ที่เดินทางมาจากทั่วโลก ในโครงการมังแชท การทำให้นิสิตมีโอกาสพัฒนาศักยภาพด้านการติดต่อสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษกับเจ้าของภาษาอย่างแท้จริง การเข้า English Camp ให้นิสิตได้ใช้ภาษาอังกฤษโดยตรงผ่านกิจกรรมต่างๆ นอกจากการพัฒนาองค์ความรู้วิชาการต่างๆแล้ว มหาวิทยาลัยได้ส่งเสริมสนับสนุนให้นิสิตพัฒนาจิตใจ โดยมีศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนา และปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนานาชาติ ณ บ้านศรีวังทาน ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ และศูนย์ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน น้ำบ่อหลวง อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของคณาจารย์ เจ้าหน้าที่ และนิสิตของมหาวิทยาลัย ตลอดถึงประชาชนชาวไทยและชาวต่างประเทศ ที่มีความสนใจเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ มหาวิทยาลัยยังได้จัดหลักสูตรอบรมพระวิปัสสนาจารย์ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ด้านโครงการพระบัณฑิตอาสาพัฒนาชาวเขา มจรวิทยาเขตเชียงใหม่ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2543 โดยรับสมัครพระนิสิตที่จบการศึกษาแล้ว และมีจิตอาสา ขึ้นไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้แก่ชุมชนชาวเขาในพื้นที่สูงในจังหวัดภาคเหนือ ประกอบไปด้วยกลุ่มชาติพันธุ์และชนเผ่าต่างๆ โดยมุ่งเน้นการพัฒนาจิตใจ การอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรม และการรักษาธรรมชาติสิ่งแวดล้อม โครงการค่ายคุณธรรมและจริยธรรม ได้ส่งเสริมให้นิสิตได้นำความรู้จากชั้นเรียนไปเพิ่มพูนประสบการณ์ เป็นผู้นำทางจิตใจและปัญญาในสังคม โดยออกค่ายพัฒนาอบรมคุณธรรมจริยธรรม ให้แก่เด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไป ตามสถาบันการศึกษา หน่วยงาน องค์กรต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชนอย่างต่อเนื่อง กิจกรรมภาคสนามได้จัดโครงการต่างๆ เพื่อให้นิสิตได้ลงพื้นที่ไปสัมผัสวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่แท้จริงของประชาชน โดยเรียนรู้จากประสบการณ์จริงในภาคสนามตามชนบทที่ห่างไกล เช่น กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ กิจกรรมแบ่งปันน้ำใจให้น้อง กิจกรรมการพัฒนาวัดและชุมชนเป็นต้น กิจกรรมทัศนศึกษานอกสถานที่ จัดขึ้นเพื่อให้นิสิตได้เรียนรู้พระพุทธศาสนา ศิลปวัฒนธรรม การเมืองการปกครอง และวิถีชีวิตจากแหล่งการเรียนรู้ที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ แหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ทางภูมิปัญญาท้องถิ่น และแหล่งการเรียนรู้ที่ทันสมัย ทั้งในและต่างประเทศ การจัดสัมมนาทางวิชาการประจำเดือนในหัวข้อต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับสาขาวิชา และประเด็นที่น่าสนใจต่อสถานการณ์ต่างๆ ในสังคมปัจจุบัน การจัดนิทรรศการพุทธศิลปกรรม เพื่อเผยแพร่ผลงานพุทธศิลปกรรมของนิสิตต่อสาธารณชน ในโอกาสต่างๆ ทั้งในระดับชาติและระดับท้องถิ่น เช่น การนำเสนอนิทรรศการพุทธศิลปกรรมที่สหประชาชาติ กรุงเทพมหานคร และในโอกาสครบรอบ 260 ปี แห่งการเผยแผ่พระพุทธศาสนา นิกายสยามวงศ์ในปีพุทธศักราช 2556 ณ ประเทศศรีลังกา การจัดนิทรรศการศิลปะนิพนธ์ทั้งกิจกรรมและประติมากรรม นอกจากนั้นยังได้ส่งเสริมสนับสนุนให้นิสิตได้ส่งผลงานด้านพุทธศิลปกรรมเข้าประกวดตามหน่วยงานต่างๆ จนได้รับรางวัลชนะเลิศและรางวัลระดับต่างๆ เป็นที่พึงพอใจ นอกจากมีกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ บุคลิกภาพ ศักยภาพ และจิตใจดังกล่าวแล้ว มหาวิทยาลัยได้ส่งเสริมให้นิสิตและบุคลากรมหาวิทยาลัยเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงาน องค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนที่จัดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ เช่น การเข้าร่วมกิจกรรมถวายพระพรและเทิดพระเกียรติในวโรกาสสำคัญต่างๆ การเข้าร่วมประเพณีและวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เช่น การประกวดขบวนแห่กระทงใหญ่ในเทศกาลยี่เป็ง การแห่พระในวันสงกรานต์ การรณรงค์ลดละเลิกอบายมุขในวันวิสาขบูชา การเข้าร่วมแข่งขันกีฬานันทนาการประจำปีประเภทต่างๆ จากปรัชญาการศึกษา ปณิธาน และพันธกิจดังกล่าว มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่ ได้มีความมุ่งมั่นในการผลิตบัณฑิต ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก ให้มีคุณภาพทั้งทางด้านวิชาการ และคุณธรรม จริยธรรม จึงมีนโยบายที่จะขยายสถานศึกษา ที่ได้รับอนุญาตจากกรมป่าไม้ ในเนื้อที่กว่า 900 ไร่ ที่บ้านโป่งกุ่มตำบลป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อจัดการเรียนการสอนวิชาการด้านพระพุทธศาสนา บูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ทั้งในระดับชาติและนานาชาติ เพื่อพัฒนาบัณฑิตให้เป็นผู้นำทางสังคม ทั้งด้านจิตใจและปัญญาอย่างมีคุณภาพ มีปฏิปทาน่าเลื่อมใส มีศรัทธาที่จะอุทิศตนเพื่อพระพุทธศาสนา อันจะทำให้พระพุทธศาสนาและสังคมประเทศชาติ มีความเจริญมั่นคงสืบไป
ใจคิด ขอเพียงแค่ได้เป็นศิษย์จบบัณฑิตของมจร.
สวัสดีค่ะ นางสิริกรชัยสิทธิ์ค่ะ หัวหน้าฝ่ายทะเบียนและวัดผลค่ะ สำหรับฝ่ายทะเบียนและวัดผลจะเปิดให้บริการแก่นิสิตตั้งแต่เวลา 9:00 น. จนถึง 17:00 น. ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ หยุดเสาร์อาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์ค่ะ ฝ่ายทะเบียนและวัดผลจะให้บริการกับนิสิตในเรื่องการรับสมัครนิสิต การขึ้นทะเบียนนิสิตใหม่และรายงานตัวนิสิตใหม่ และมีการทำบัตรนิสิต ของนิสิตใหม่ทุกรูปคน และมีการทำประกันชีวิตให้แก่นิสิต รวมถึงการจัดทำทะเบียนนิสิต ซึ่งจะมีประวัติของนิสิตทุกท่านอยู่ในฝ่ายทะเบียนและวัดผล มีการเรื่องการเทียบโอนผลการศึกษาให้กับนิสิตที่จบการศึกษา จากต่างสถาบันในระดับปวส หรือปริญญาตรี ซึ่งสามารถนำมาเทียบโอนกับมหาวิทยาลัยได้ นอกจากนี้ฝ่ายทะเบียนและวัดผลก็จะให้บริการกับนิสิตในเรื่องผลการศึกษาและงานสำเร็จการศึกษา นิสิตที่สำเร็จการศึกษาจะต้องมาติดต่อกับฝ่ายทะเบียน หลังจากที่ท่านจบการศึกษาแล้ว เพื่อทำการลงทะเบียนและขึ้นทะเบียนบัณฑิต เพื่อไปรับปริญญาที่ส่วนกลางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่วังน้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่ออิสราวดีทองอินนะคะ เป็นบรรณารักษ์ประจำอยู่ที่ฝ่ายห้องสมุดและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่ค่ะ ยินดีต้อนรับนิสิตทุกท่านนะคะ ห้องสมุดของเราก็จะมีทั้งหมดอยู่ 2 ชั้นนะคะ ชั้นแรกก็จะเป็นส่วนของการให้บริการห้องอ่านหนังสือพิมพ์ เข้ามาด้านในก็จะเป็นบริการของหนังสือ อ้างอิงและวิทยานิพนธ์นะคะ ส่วนชั้น 2 ก็จะเป็นห้องที่ให้บริการเกี่ยวกับหนังสือทั่วไป ทั้งภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ นิสิตใหม่ทุกท่านจะต้องเข้ามาทำการสมัครสมาชิก ของห้องสมุดนะคะ โดยท่านจะต้องนำเอาใบเสร็จรับเงินค่าลงทะเบียนเรียนและรูปถ่าย1นิ้ว2ใบ มายื่นให้กับเจ้าหน้าที่ที่ให้บริการที่เคาน์เตอร์ห้องสมุด หลังจากนั้นแล้วท่านถึงจะสามารถใช้บริการต่างๆของห้องสมุดได้ การยืมคืนหนังสือของเรานะคะ ห้องสมุดของเราก็จะให้บริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ในช่วงของการเปิดภาคการศึกษาปกติ โดยจะให้บริการตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึงเวลา 17 นาฬิกานะคะ ส่วนในงานของงานเทคโนโลยีสารสนเทศ เราก็จะมีให้บริการในเกี่ยวกับเรื่องของการอบรม คอมพิวเตอร์ แล้วก็เทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆ โดยห้องที่เราจัดอบรมให้นั้นก็จะตั้งอยู่ที่อาคารห้องสมุด 3 ชั้น 3 นะคะ โดยจะให้บริการทุกวันเหมือนกันในช่วงของการเปิดภาคเรียนปกติ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึงเวลา 17 นาฬิกานะคะ หากท่านไหนมีความสนใจที่จะใช้บริการห้องคอมพิวเตอร์ก็สามารถขึ้นไปติดต่อได้กับเจ้าหน้าที่ของเราที่อยู่ในส่วนห้องบริการคอมพิวเตอร์นั้นๆนะคะ ห้องสมุดของเราหวังว่า เราจะเป็นแหล่งการเรียนรู้ที่มีส่วนช่วยสนับสนุนให้นิสิตทุกท่านได้ค้นคว้าข้อมูลและประสบความสำเร็จในการเรียนที่มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่แห่งนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุจิตาต้าลือนะคะ ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายคลังและพัสดุ ฝ่ายคลังและพัสดุตั้งอยู่ในสำนักงานวิทยาเขตเชียงใหม่ อาคารมจร1ชั้น1นะคะ เปิดให้บริการนิสิตตั้งแต่เวลา 9.00 น. ถึง 15.30 น. วันจันทร์ถึงศุกร์ หยุดวันนักขัตฤกษ์และเสาร์อาทิตย์นะคะ ฝ่ายคลังพัสดุให้บริการนิสิตในเรื่องของการชำระค่าลงทะเบียน ชำระค่าธรรมเนียมต่างๆ และจำหน่ายใบสมัครค่ะ
ฝ่ายกิจการนิสิตมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่ ซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่ด้วยกัน อยู่3รูป ก็มีพระอาจารย์สมุชิตชัยทิตปัญโย ผมพระครูสังฆรักษ์จักรินทร์กิติพัทโท และจะมีนิสิตปฏิบัติศาสนกิจ ที่จบใน ภาคทฤษฎีเป็นระยะเวลา 4 ปี ซึ่งในปีที่ 5 นั้นเป็นปีที่ปฏิบัติศาสนกิจ ในแต่ละปีก็จะมีนิสิตที่มาช่วยงานฝ่ายกิจการนิสิตจำนวน1รูปท่าน ในปีนี้ก็มีท่าน พินิจพงศ์กิติปัญโยได้มาปฏิบัติศาสนกิจอย่างฝ่ายกิจการนิสิตครับ ในส่วนของกิจการนิสิตนั้น ก็ได้ดูแลในเรื่องของวินัยนิสิต และก็รวมไปถึงงานสวัสดิการนิสิตในเรื่องของทุนการศึกษาถ้าเป็นนิสิตคฤหัสถ์ ก็จะมีในเรื่องของทุนกยศเข้ามาเกี่ยว ที่มาช่วยดูแลอยู่ สำหรับทุนของนิสิตที่เป็นบรรพชิต ก็จะมีทุนของเฉลิมราชกุมารี ทุนเล่าเรียนหลวงเป็นต้นพลังงานของกิจการนิสิตอีกอย่างนั้นก็คือ ในเรื่องของการปฏิบัติธรรมประจำปี รวมไปถึงการ ออกตรวจเยี่ยมนิสิตที่ออกปฏิบัติศาสนกิจในแต่ละปีในปีที่ 5 และการปฏิบัติศาสนกิจการรับปริญญาของนิสิต ที่จบในภาค ทฤษฎีแล้วก็ในภาคของการปฏิบัติ รวมไปถึงนิสิตที่เป็นคฤหัสถ์ที่ต้องออกบริการสังคมจำนวน200 ชั่วโมงนั้นทางฝ่ายกิจการนิสิตก็ได้ดูแล ในเรื่องของการ ปฐมนิเทศนิสิตบริการสังคม และการ รายงานการบริการสังคมที่ฝ่ายกิจการนิสิต ได้ดูแลอันนี้เป็นเรื่องของฝ่ายกิจการนิสิตซึ่งในแต่ละปีก็จะมีนิสิตที่มาปรึกษาในเรื่องของการเรียนรวมไปถึงการติดต่อประสานงานในส่วนงานต่างๆซึ่งฝ่ายกิจการนิสิตก็ได้ดูแลอยู่เพราะฉะนั้นนิสิต ในปีนี้ชั้นปีที่ 1 ทั้งนิสิตบรรพชิตและคฤหัสถ์ ทุกคณะสาขาวิชา ถ้าหากว่ามี อุปสรรคหรือปัญหาอะไรเกิดขึ้นในระหว่างการศึกษาเล่าเรียนก็นิมนต์เจริญพรเรียนเชิญได้ ไปพบปะกับ ทางฝ่ายเกียรตินิสิตเพื่อที่จะได้ปรึกษาหารือหรือว่าได้แนะนำแนะแนวในเรื่องของการเรียนการสอนต่อไป
สวัสดีครับ ชื่ออภิชาติโพธิพฤกษ์ตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริการวิชาการ สังกัดฝ่ายวิชาการและวิจัย สำนักวิชาการมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่นะครับ งานหลักๆจะเป็นเรื่องของโครงการอบรมวิธีการสอนพระพุทธศาสนาแก่ชาวต่างประเทศนะครับ จะแบ่งเป็น2โครงการหลักๆ ก็คือ โครงการสนทนาธรรมกับพระ หรือว่าที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Monk Chat Program นะครับ อันนี้จะให้บริการชาวต่างชาติที่สนใจใคร่ศึกษาเกี่ยวกับ วิถีของชาวพุทธในประเทศไทย แล้วก็ในแถบภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง โดยเฉพาะอาเซียนใกล้ๆบ้านเรานะครับ ก็จะมีพระนิสิตสังกัดชมรม Monk Chat หรือว่าสนทนาธรรมเนี่ยนะครับ เข้ามาให้สาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธศาสนาหลักปฏิบัติของชาวพุทธในทั้งประเทศไทย แล้วก็ในประเทศเพื่อนบ้านให้แก่ชาวต่างชาติที่สนใจ ทุกๆวันจันทร์วันพุธและก็วันศุกร์ตั้งแต่ 5 โมงเย็นจนถึงประมาณ 1 ทุ่ม อันนี้โครงการนั้นได้ดำเนินการมาเป็นระยะเวลา 10 กว่าปีที่ผ่านมาได้รับความสนใจจากชาวต่างประเทศทั่วทุกมุมโลกเลยก็ว่าได้นะครับ จากสถิติที่ผ่านมาก็ประมาณเกือบ 60 ประเทศนะครับที่เข้าร่วมโครงการนี้ อีกหนึ่งโครงการสำหรับคนที่อยากจะ ศึกษาเรื่องของธรรมะที่ลึกซึ้ง เพิ่มเติมยิ่งขึ้น นั่นก็คือโครงการปฏิบัติธรรมสำหรับชาวต่างประเทศนะครับ ซึ่งเราก็จะมีพระวิปัสสนาจารย์ที่สอนเป็นภาษาอังกฤษให้กับชาวต่างประเทศนั้น ทุกๆสัปดาห์เลย เริ่มวันอังคาร ช่วงบ่ายนะครับ ตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไป แล้วก็ค้างคืน1คืน ซึ่งปัจจุบันนั้นเราจะพาชาวต่างชาติที่สนใจอยากจะปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานตามแนวสติปัฏฐาน4เนี่ยนะครับ ไปศึกษาแล้วก็ปฏิบัติธรรมที่สถานปฏิบัติธรรมนานาชาติ อีกหนึ่งโครงการสำหรับคนที่สนใจอยากจะพัฒนาทักษะทางด้านภาษาให้กับตัวเอง วิทยาเขตเชียงใหม่นั้นได้เปิดศูนย์ภาษาเพื่อบริการทางด้านวิชาการให้กับประชาชนทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสามเณรหรือว่าจะเป็นบุคคลทั่วไปที่สนใจอยากจะพัฒนาทักษะภาษา ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาฝรั่งเศส อยู่มากมายเลยทีเดียว ซึ่งปัจจุบันนั้นเราก็ได้เปิดบริการวิชาการให้กับ บุคคลทั่วไปที่สนใจเกี่ยวกับภาษาอาเซียนด้วยนะครับ ซึ่งร่วมกับฝ่ายกิจการนิสิตได้เปิดภาษาพม่าและภาษาล้านนาสำหรับบุคคลทั่วไป ก็เปิดให้ได้ศึกษาเล่าเรียนกันอยู่เป็นประจำนะครับ หลักสูตรการเปิดเรียนนั้นก็จะมีทั้งคอร์สเรียนที่เป็นวันธรรมดาตอนเย็น แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนั้นก็สามารถที่จะติดต่อขอทราบรายละเอียดได้ที่ฝ่ายวิชาการและก็วิจัย